อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่อง ห่วงโซ่อาหาร ไหนใครรู้จักยกมือ รู้จักไหมคะ อ่า ห่วงโซ่อาหารเดี๋ยวครูจะมี อ่า นักเรียนดูพร้อมกัน เห็นอะไรในนี้ อะไรนะคะ เห็นนก อะไรอีก อ่า เด็กๆคะสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เราเรียกว่าสิ่งอะไร สิ่งมีชีวิตค่ะ อ่า ซึ่งมีอะไรบ้างเอ่ย มีนก นกคาบอะไรอยู่ที่ปาก คาบหนอน นกกับหนอนเนี่ยเขาทำอะไรกันเป็นผู้ เออ ผู้ล่าหรือว่านกบริโภค อ่า บริโภคสัตว์หรือบริโภคหนอนนะคะ มีอะไรอีก นกกับต้นไม้ล่ะเขาเป็นอะไรกัน ที่อยู่อาศัยเก่งมากค่ะ แล้วกบล่ะคะ กบกับใครอ่ะ แมลงเป็นอะไรกัน อ่า เป็นอาหารใช่ไหมคะ กบจะจับแมลงกินเป็นอาหาร โอเค เก่งมากดูต่อค่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร รู้จักไหม อะไรนะ ห่วงโซ่อาหาร อ่ะ เด็กๆดูที่อันแรกเลย อะไรเอ่ย อ่า ดอกไม้ใช่ไหมคะ หรือว่าพืช พืชเป็นผู้อะไรในห่วงโซ่อาหาร ผู้อะไรคะ ผู้ผลิตเก่งมากค่ะ พืชเป็นผู้ผลิต ต่อไปใครเอ่ย หนอน หนอนเป็นผู้บริโภค เด็กๆดูสังเกตดูลูกศร เห็นปลายลูกศรไหมคะ ตรงปลายลูกศรใช่ไหม มันจะเป็นแหลมๆแบบนี้ ซึ่งฝั่งแหลมอ่ะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ฝั่งยาวเป็นแบบนี้ เห็นปากแหลมๆใช่ไหม หมายถึงว่าคนที่อยู่ปลายลูกศรเป็นคนทำอะไร เป็นคนกินคนที่อยู่ อ่า ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ดูที่ปลายลูกศรดีๆ ปลายลูกศรมันอ้าแบบนี้ แสดงว่าคนฝั่งนี้ต้องเป็นคนกินฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นหนอนกินอะไร หนอนกินอะไร อ่า กินพืช ต่อไป อะไรคะ กบกินหนอน แล้วก็ งูกินกบ แล้วก็สุดท้ายคือ นกฮูกกินงูใช่ไหมคะ ซึ่งห่วงโซ่อาหารนี้จะมีแค่ผู้ผลิตกับผู้บริโภค อ่า แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าผู้ผลิตมีหน้าที่อะไร อะไรนะ ผลิตอาหารใช่ค่ะ ผู้ผลิตคือผู้ที่มีหน้าที่ผลิตอาหารหรือว่าสร้างอาหารนั่นเอง ส่วนผู้บริโภคอ่ะมีหน้าที่อะไร อ่ากินอาหารจากผู้ผลิตใช่ไหมคะ ก็จะได้พลังงานมาส่วนหนึ่ง ต่อไปคนผู้ผลิตผู้บริโภคตัวต่อไปก็จะกินอาหารจากผู้ บริโภคตัวก่อนหน้านั้น แล้วก็จะได้พลังงานมา เด็กๆคิดว่าในห่วงนี้ใครจะได้รับพลังงานเยอะที่สุด อ่าดูดีๆ คิดดูดีๆ เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปให้เด็กๆลองนึกไว้ก่อนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูต่อค่ะ ปึ๊บ อันนี้ อะไรกับอะไร กบกับแมลง เด็กๆคะ กบกับแมลง เขียนห่วงโซ่อาหารได้อย่างไร เดี๋ยวครูจะแจกโพสต์อีกให้กลุ่มละหนึ่งชิ้น อ่าหนึ่งแผ่น ให้เด็กๆช่วยกันคิดว่า ห่วงโซ่นี้จะเป็นอย่างไร อ่ะ ให้ตัวแทนกลุ่มกลุ่มละหนึ่งคน อ่า ตัวแทนกลุ่มเร็วๆ อ่าช่วยกันลูกช่วยกันระดมความคิด อ่าเขียนให้เวลาหนึ่งนาที
อะไร
อ่าเหลือเวลาอีกสามสิบวินาที เร็วเร็วเร็วเขียนห่วงโซ่อาหารไงคะ อ่า ห่วงโซ่อาหารที่มีลูกศรเมื่อกี้อ่ะที่ครูบอกอ่ะ ขึ้นต้น เขียนเป็นห่วงโซ่นะคะ อ่า ห่วงโซ่นะ
หัดไว้หัดไว้นั่นแหละครู ครู มันปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนโอ้
อืม แล้วเป็นห่วงโซ่ยังไงที่มีลูกศรอ่ะ เออ จะเป็นห่วง เป็นห่วงโซ่ ห่วงโซ่ เหลือเวลา อีกห้าวินาที ห้า
สี
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ
หนึ่ง หมด่เวลา
ง
อ่ะทุกคนเอาโพสต์อิทมาติดที่กระดาน อ่า เอามาติดที่กระดานค่ะลูกเร็ว
ไปเตะด้วยกระดาน
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเร็ว อ่า กลุ่มที่หนึ่งมาแล้ว กลุ่มต่อไป กลุ่มที่สอง
มาทำไมออดี้
อ่าต่อไปกลุ่มที่สาม
ฮะ
อ่าเราจะได้รู้นะว่าของ
ถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายอยู่
ว่าตัวเองเขียนผิดด้านหรือเปล่า ต่อไปกลุ่มสุดท้ายอยู่ไหนคะอยู่ไหน อ่าเร็วเร็วเร็ว อ่าเด็กๆดูพร้อมกัน ดูกลุ่มแรกไม่รู้นะว่าของอันไหนเป็นกลุ่มไหนนะเขาบอกว่าดอกไม้เริ่มต้นที่ดอกไม้ดอกไม้เป็นผู้ผลิตแล้วต่อไป หนอน หนอนเป็นคน หนอนเป็นผู้บริโภคที่กินดอกไม้เป็นอาหารแล้วก็ต่อไปกบกินหนอนเป็นอาหารแล้วต่อไปก็จะเป็นมีงูมากินกบนกฮูกไปกินงูทั้งที่แต่ว่าในห่วงของเราจบอยู่ที่ กบพอนะคะไม่ต้องไปต่อเพราะว่าตามภาพเราได้แค่ต้นไม้แมลงแล้วก็ กบใช่ไหมคะอ่ะดูกลุ่มต่อไปกลุ่มต่อไปบอกว่า อะไรเนี่ย แมลงกับกบแต่ขาดไปหนึ่งอย่างก็คือขาดอะไร ต้นไม้อ่ะต่อไปกลุ่มต่อไปดอกไม้หนอนกบงูนกฮูกลอกมาเมื่อกี้นี่เลยใช่ไหมคะที่ที่สไลด์ที่ครูเอาขึ้นนะคะอันนี้ให้ดูที่รูปนี้แล้วก็ให้เขียนขึ้นมาเข้าใจไหมคะต่อไป ต้นไม้กับกบเป็นที่อยู่อาศัยกบเป็นผู้บริโภคแมลงเป็นผู้ผลิตไม่ใช่แมลงก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันอ่ะอันนี้คือเป็นคำถามก่อนเรียนเฉยๆไม่เป็นไรนะคะถือว่าเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาดูต่อ
แบ๊
อ่ารูปนี้ไหนเรามาตอบพร้อมกันสิ ว่าจะเริ่มจากอะไร เริ่มจาก เริ่มจากอะไร ต้นไม้อ่าต้นไม้ ต่อไป ลูกศรนะคะลูกศรชี้ไปทางไหนเอ่ย อ้าวปึ๊บ หนอน ต่อไปอะไร นก โอเค นะคะถูกไหมข้างในคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรต้นไม้ก็อ่ะ อ่ะโอเคเปลี่ยนเป็น ใบไม้ใช่ไหมคะก็เป็นพืชเหมือนกันแหละอ้าวพืชอ่ะพืช อ่ะหนอนนกโอเคไหม เออโอเคถูกใจต่อไป ทีนี้เรามารู้จัก ห่วงโซ่อาหารไปแล้ว ต่อไปครูมีสารคดี อ่าให้พวกเราดูแต่การดูสารคดีนี้ กลุ่มที่สองผู้ชายฟังแต่การดูสารคดีนี้เด็กๆต้องให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมารับ ออกมารับบัตรภาพค่ะ อ่าทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้ววางปากกาลงเดี๋ยวค่อยเขียนต่อให้ดู เด็กๆคะใน ในสารคดีของเรามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง เสืออะไรอีกคะ ยีราฟ สิงโตม้าลาย ควายควายกวางหมดหรือยัง หมดยังคะมีอะไรอีก อะไรนะไฮยีน่าใช่ไหมคะทีนี้ อ่าทีนี้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร เป็นอะไรคะ อ่าความสัมพันธ์ค่ะความสัมพันธ์เป็นผู้อะไรกับผู้อะไร ผู้ผลิตผู้บริโภคใช่ไหมคะอ่าผู้บริโภคก็คือใครอ่ะ อ่าเป็นผู้ล่าหมดหรือยัง กลุ่มที่สอง อ่ามีอะไรอีก อ่ากลุ่มที่สุดท้ายอะค่ะ สิ่งมีชีวิตที่มีการกินกันเป็นอาหารได้แก่อะไรบ้าง กลุ่มนั้นกลุ่มนั้น ฮะเสือกินอะไร กินควายป่าอ่ะหมดหรือยัง มีอะไรอีกคะ สิงโตกิน สิงโตกินอะไร อ่ากินม้าลาย ทีนี้เด็กๆลงมือทำห่วงโซ่อาหารครูให้เวลาสิบนาทีเริ่ม อ่าใช่ใช่ เรียนเพื่อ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 นๆข้างในเปรียบเทียบผลของเพื่อนกับผลของตัวเองนะคะว่าถูกต้องหรือไม่เหมือนกันหรือไม่ อ่ะข้างในฟังก่อนลูกฟัง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงมณิชรา คำสิริ ชั้นมัธยมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามปีที่ห้าทับสองค่ะ วันนี้วันนี้จะมาเล่าวันนี้จะมา นำเสนอเรื่องห่วงโซ่อาหาร หญ้าเป็นผู้บริหญ้าเป็นผู้ผลิตค่ะ ต่อมาคือยีราฟยีราฟเป็นผู้บริโภคหญ้า และต่อมาคือ เสือ และต่อมาคือสิงโตค่ะ สิงโตเป็นผู้บริโภคเออยีราฟ และต่อมาคือมนุษย์ มนุษย์เป็นผู้ล่า
ควายกินหญ้า สิงโตกินควายป่า แล้วก็มนุษย์ มนุษย์กินสิงโตครับ
เพื่อน
เย้